มาดูหน่อยนะครับว่าทางเดินก้าวไกลเนี่ยจะเป็นอย่างไร อันแรกเนี่ยต้องสู้คดียุบพรรคกับเรื่องการตัดสิทธิสสและเรื่องมาตรฐานจริยธรรมนะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับกรรมการบริหารพรรคชุดคุณพิธา
ครับ
26 คน เยอะทีเดียวนะ
เยอะทีเดียวใช่ครับ
เยอะทีเดียว 26 คนเนี่ยก็เรียกว่าถ้าโดนยุบพรรคตัดสิทธิ์เนี่ยแกนนำรุ่น2หายเรียบเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
หายเรียบเลยและคนที่มีบทบาทเนี่ย รุ่น3นี่โตไม่ทัน
ใช่ครับ
นะตั้งแต่คุณพิธาพลตำรวจเอกสุพิสารนะครับคุณพิจารณ์
ครับคุณพิจารณ์คุณณัฐวุฒิบัวประทุมคุณสิริกัญญาตันสกุลคุณไหมด้วยนะฮะนี่
อันเนี้ย คุณไหมโดนนะเพราะว่าเดิมเนี่ยก้าวไกลไปบอกว่าคุณไหมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคคนนี้เขาคัดมาจากกกต.เลย
ครับ ครับ ครับ
รองหัวหน้าพรรคไม่เป็นได้ยังไง
ครับ
ผมก็งงนะ
ครับแล้วก็
แปลกประหลาด
ในกลุ่มเลขาและรองอีก11 คนนะครับโดยมีคุณชัยธวัฒน์ตอนนั้นเป็นเลขาธิการพรรคนะครับ
ครับ คุณวิโรจน์เป็นเลขาเป็นโฆษกตอนนั้นนะ
และคุณวิโรจน์ เป็นโฆษกครับ
แล้วก็ยังมีคนที่จะถูกอาจจะต้องไปดูนะคนที่เป็นนายประกันผู้ต้องหาคดี 112
ครับซึ่งศาลเอ่ยชื่อไว้ตอนในคำวินิจฉัยเลยนะครับ
ครับ ครับ
มีคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์คุณโรมนะคุณรังสิมันต์โรมคุณสุทธวรรณ สุบรรณนะครับณ อยุธยานะครับคุณทองแดงเบญจปักษ์คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลแต่คนนี้เนี่ยไม่ได้กลับมาเป็นสสแล้วนะครับแล้วคุณธีรชัยพันธุมาศครับ
ครับ บางคนไม่เป็นกรรมการบริหารพรรคเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันจะต้องเพิ่มเข้าไป
ครับครับ ใช่ครับ
นะครับที่เสี่ยงนะฮะสสที่โดนคดี 112อีก
ครับอันนี้ก็มีการพูดชื่อในคำวินิจฉัยเลยก็คือคุณโตโต้นะฮะปิยรัตน์จงเทพคุณชลธิชาแจ้งเร็วคนละ2คดีนะครับแล้วก็คุณรักชนกศรีนอกซึ่งคุณรักชนกนี่ในศาลอาญานี่ผิดไปละศาลหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ ครับ ผิดไปแล้ว ตอนนั้นจำคุก6 ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ประกันตัว
ก็ประกันตัวครับตอนนี้อยู่ระหว่างสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ครับ
นะครับต้องไปสู้นะ แล้วก็ยังมีชะตากรรมของ44 สสก้าวไกล
ครับ
ที่ไปเสนอเรื่องของร่างพระราชบัญญัติแก้ไข
ครับ
เรื่องมาตรา 112นะ
ครับซึ่งศาลมองว่ามีนัยยะ
ครับ
นำไปสู่การยกเลิกนะครับ
เขาบอกว่าปปช.รับเรื่องนี้ไว้พิจารณาแล้วเหรออ๋อ
ใช่ครับรับไว้แล้วครับ ก็บอกว่ามีการตั้ง
คณะอนุกรรมการ
อนุกรรมการไต่สวนมาแล้วระยะหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีการร้องมาก่อนแล้วนะครับแล้วครับ
ครับ ทีนี้ตอนนี้พอศาลวินิจฉัยอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ปปช.ก็คือรอคำวินิจฉัยที่เป็นทางการ
ใช่ครับ
ซึ่งจะออกมากลางเดือน ไม่ใช่สิ้นเดือนกุมภานะ
สิ้นเดือนกุมภาครับใช้เวลาประมาณ30วันครับ
ครับประมาณ44 รายชื่อที่เสนอแก้ไขนะมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลมีตามนี้ฮะ
ครับ
มีคุณอะไรตั้งแต่กอไก่นะคุณอะไรนะ
ครับ
กัญจพงศ์
ครับ
นะคุณเบญจา พลตำรวจตรีชวริตพันตำรวจตรีชวริตนะฮะ
ครับ
และเนี่ยหลายคนนะ
ไปเช็คดูรายชื่อได้นะครับ
ตอนนี้ไปเช็คดูรายชื่อนะตั้งแต่
ครับ
วันที่ 10 กุมภาพันธ์ปี 2564 นะฮะ
ครับ
แล้วก็ เราไปให้ดูนะว่า สี่นักการเมืองที่ถูกตัดสิทธิ์เรื่องจริยธรรมร้ายแรง
ครับ
นะมีอยู่แล้ว4คนใช่ไหม
ผ่านไปแล้ว4 คนนะครับ
4 คนมีใครบ้างครับ
คนแรกเลยของที่โดนมาตรการนี้ก็คือคุณปรินาไกรคุปหลายคนคงยังจำได้นะครับ
ครับ อันเนี้ย และก็ทุกคนเนี่ยโดนเรื่องของตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตเลยนะทุกคนเลย
ใช่ครับ ทุกคน
นะ
ครับส่วนไปหย่อนบัตรเนี่ยโดน10 ปี
โดน10 ปี
นะครับอันนี้เป็นไปตามกฎหมายเลยนะครับ
โดน 10 ปียกเว้นคุณช่อพรรณิกา
ครับ
นะ
รู้สึกจะตัดสิทธิ์ไปเลยเหมือนกันนะ
ตัดสิทธิ์ไปเลยนะ
ครับ
คือเขาตัดสิทธิ์ตั้งแต่ตอนนู้นมั้งตอนที่ยุบพรรค
อ๋อครับครับ
ตอนยุบพรรคเนี่ยแล้วตัดสิทธิ์เนี่ยตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยรวมถึงการ
ครับ
ไปหย่อนบัตรด้วย
เอาไปหย่อนบัตรด้วยครับ
นะ ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือ เป็นอะไรที่ต้องลุ้นๆนะ
ครับ
ทั้ง44บวก26บวกอีก5คนที่ไปประกัน
ใช่ครับอีก3คนที่โดนคดีนะฮะเนี่ย
อีกเยอะ นะ ก็ต้องบอกว่าอีกเยอะรวมๆก็50กว่าคน
ครับ ครับ
นะครับก้าวไกลที่จะโดนนะครับที่ตรงนั้นอันที่สองนอกจากสู้คดีไปรุ้นเรื่องตัดสิทธิ์สสแล้วต้องไปเตรียมหาพรรคใหม่
ครับ
ใช่ไหม
ก็มีข่าวอย่างที่พี่ช้างเล่านะครับก็คือมีข่าวเตรียมไว้ประมาณ2พรรค
ที่ก้าวไกลต้องเตรียม สองพรรค
นะครับก็คือพรรคเดิมเนี่ยเห็นว่ามีชื่อ อนาคตไกลที่เขาลือกันอยู่นะครับที่เขาลือกันอยู่แล้ว
อนาคตไกลเขาลือนะ แล้วอีกพรรคนึงอ่ะ
มีอีกพรรคหนึ่งยังไม่ทราบชื่ออุบชื่ออยู่
อุบชื่ออยู่
แล้วก็มีอีกพรรคหนึ่งครับที่ผมเพิ่งไปได้ข่าวมาก็คือเห็นว่าคุณกนวีซึ่งตอนนี้เขาไปรวมกับคุณอ๋องคุณหมออ๋องอยู่นะครับอาจจะไปหาพรรคใหม่ที่ไม่ใช่ชื่อพรรคเป็นธรรม
ครับ ไปรองรั
ใช่ครับไปรองรับ
บนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในก้าวไกลนะ
ครับ
ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ของคุณปิยบุตร
ครับ
แสงกนกกุลเองนะว่าอาจจะมีความแตกแยกกัน
ครับ
ในเพราะบางส่วนเนี่ยต้องการไปให้ สุดทาง
ครับ
บางส่วนบอกลดเพดานลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะแยกเป็นสองพรรคในช่วงนี้เลยก็ได้
ครับ ครับ ฮะฮะ
นะฮะก็เป็นไปได้ว่าเตรียมไว้ 2-3 พรรคเพื่อที่จะเอาว่าคนที่ไม่ไปสุดทาง
ครับ
ลดเพดานเอาตรงนี้
กลับไปอยู่อันนี้ไปอยู่พรรคหนึ่ง
คนที่แบบว่าต้องการสู้ไปเลยไปพรรคหนึ่ง
ครับ ครับ
นะ ก้าวไกลก็อาจจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับ
แต่ว่าอุดมการณ์ปลายทางเขายังเอาอุดมการณ์เดียวกันถูกไหมครับ
รวมกันนะครับและก็ตอนนี้ถ้าเกิดถูกยุบเนี่ยนะ
ครับ
สิ่งที่ก้าวไกลต้องทำคือตรึงใจสสนะที่จะบอกไม่ให้ย้ายพรรคหากถูกยุบ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะอย่าลืมนะครับพอได้เป็นสสแล้วเนี่ยในนามก้าวไกลก็จริงแต่พอย้ายพรรคอาจจะคิดใหม่ก็ได้คนเป็นสส
ครับ
โอ้โหเป็นท่านสสแล้ว
ฮะ
เห็นโอกาสเห็นช่องทางในการที่จะทำมาหารับประทานอะไรต่างๆเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
ก็อาจจะไปอยู่พรรคใหม่ก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้ต้องบอกว่า ก็มีข่าวว่าคนจะไปซื้อตัวบ้างก็ไปดูดแล้วบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ครับ แต่ว่าคุณชัยธวัฒน์เขาก็ขู่ไว้
ครับ
ว่าตอนยุบอนาคตใหม่เนี่ยคนที่ออกจากพรรคเข้าไปเนี่ยสอบตกหมด
ก็เขาไม่ต้องการกลับมาแล้ว
ครับ
เขาต้องการบอกความร่ำรวยแล้ว ต้องบอกงั้นและสิ่งที่ก้าวไกลต้องทำเนี่ยก็คือว่าต้องสร้างตอนนี้ต้องสร้างความนิยมเรื่องท้องถิ่นใช้สูตรป่ารอบเมืองก็แล้ว
ครับ ครับ
นะเพราะว่าจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นในปีนี้และปีหน้า
ใช่ครับ
เยอะหลายที่นะครับและก็ต้องสะสมพลังในการเลือกตั้งใหญ่นะฮะ
ครับ
ทีนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับก้าวไกล
ครับ
มาวิเคราะห์กันหน่อยครับตอนนี้ ถ้าหากก่อนการเลือกตั้งใหม่ซึ่งเส้นทางเนี่ย บอกว่าก้าวไกลอ่อนแอแน่
ครับ
ในการเลือกในก่อนเลือกตั้งนะเพราะในสภาเนี่ยอ่อนแอแน่
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ถ้าหากถูกยุบเนี่ยก็อาจจะมีสสแตกทัพเพราะถูกดูด
ครับ
นะอันนี้
ก็มีคนจ้องดูดอยู่
โอ้ตอนนี้นะไปดูภาพการ์ตูนหน่อยนะ
นะครับ ครับ
อันนี้เนี่ยจะเห็นนะว่ามีชายคนหนึ่งนะ อยู่ในป่ากำลังตกปลาสีส้มเห็นไหม
ปลาสีส้มครับ
ปลาสีส้มเนี่ยกำลังตกปลารอปลาสีส้มมากินเหยื่อ
ฮะ ครับ
นะไม่ต้องอธิบายว่าใครนะและอีกคนหนึ่ง
ครับ
ก็ นี่อยู่ในสนามฟุตบอลนะ
ครับ
เรืออะไรเนี่ย
สนามแข่งรถด้วยป่ะฮะ
สนามแข่งรถนะ
ครับ
กำลังตกปลาสีส้มอยู่เหมือนกันนะ ก็เห็นภาพนะว่าเพื่อนรอและมีอีกหลายพรรคอยู่นะที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลก็คิดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดว่า จะเดินทางในการตกปลาพอตกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ความมั่นคงของพรรครัฐบาลมากขึ้นไง
ครับจริงๆแล้วผมเคยคุยกับหลายๆคนนะครับอย่างเช่นตอนที่สสปูอัดเขาย้ายพรรคเนี่ยนะครับที่โดนเรื่องคุกคามทางเพศเนี่ยจริงๆเขาก็มีคนที่เดินตามเขาที่จะพร้อมจะออกนะครับก็คือรอจังหวะการยุบพรรคนี่แหละเพราะว่ามีเห็นแนวทางที่ไปด้วยกันไม่ได้บ้างมีบทบาทในพรรคน้อยเกินไปบ้างเพราะว่าในพรรคก็ต้องยอมรับว่า
นะ ครับ ครับ นะ อ๋อ ก็ชักชวนมาแล้ว คือ มีความขัดแย้งกัน
มีขัดแย้งกันนะฮะมีตัวจริงมีวงนอกวงใน
ก็พอมาแล้ว คือคนเป็นสสพี่ก๊อฟ
ครับ
มันมีแสงแล้ว
อ่า
เรารู้สึกว่าตัวเองเอ้ยก็หนึ่งในตองอูเหมือนกัน
ครับ
เป็นสสได้ไม่ได้คิดหรอกว่าได้เพราะพรรค
ครับใช่ครับเพราะว่าตัวเองก็ลงเลือกตั้งในเขตนะฮะมีประชาชนต้อนรับนะครับ
โดยเฉพาะสสเขตนะ รองสสเขต ก็คิดอย่างนั้นแหละ เขา คิดอย่างนั้นนะครับ
ครับ
และก็จะทำให้อันที่สองนะครับก็จะทำให้เสียงพรรคร่วมรัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้นเพราะเขาดูดมาไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพราะก้าวไกลย้ายมานะครับอันที่สามเนี่ยการปรับครม.ทำง่ายขึ้นเพราะพรรคร่วมเนี่ย
ครับ
อาจจะไปขี่ไม่ได้
อืม
นะสมมุติว่าบางพรรคใหญ่หน่อยอันดับ2อันดับ3จะถอนตัว
ครับ
สัดส่วนสมมุติว่า ก้าวไกลเนี่ยเขาไม่ยอมลาออก
ครับ
กรรมการบริหารพรรคไม่ยอมลาออกนะ
ครับ
มันทำให้ตัดจำนวนสสไปเลย
ก็ตัดไปอีก20กว่าคนอย่างเงี้ยนะฮะสสก็จะหายไปจาก 151ก็เหลือแค่131อย่างเงี้ยนะฮะ
นะ หายไป ใช่ แล้วก็สัดส่วนครึ่งหนึ่งมันจะลดลงจาก251อาจจะเหลือแค่
ครับ ครับ
240ทำให้ถ้าไม่มีบางพรรค รัฐบาลก็อยู่ได้
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับ
นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ ผลกระทบต่อการเมืองนะก้าวไกลตั้งพรรคใหม่ สร้างกระแสอันเนี้ยต้องไปสร้างภาพใหม่สร้างภาพใหม่สร้างกระแสถูกรังแก
ถูกรังแก ครับอันนี้ก็คงกำลังทำอยู่นะครับอันนี้
ครับ
แล้วก็สะสมพลังป่าล้อมเมืองเมืองล้อมป่า
เนี่ยสะสมพลัง
หาผู้นำรุ่น3สู้เลือกตั้งใหม่ทีนี้ผู้นำรุ่น3เนี่ย ก็มีการพูดกันหลายคนนะครับเช่นสสเท้งนะครับเช่นคุณไอติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเห็นว่ามีปัญหาเรื่องอายุอยู่เหมือนกัน
ไอติม อายุเพราะว่า ยังสมมุติว่าได้เป็นรัฐบาลนะเป็นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนายกไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
ผู้นำรุ่น3ยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีคนบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
ตีขิมรอว่าฉันไปเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะมีไหม
มีครับมีคนคิดครับมีคนคิด
อย่างน้อยคนหนึ่งละคุณสิทธาธิวารีเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เป็นไปได้นะ
ครับ
ทางสองแพร่งของก้าวไกล หลังจากนี้คืออะไร
ครับ
นะครับก็ต้องทางเลือกนะฮะ
ครับ
ว่าลดเพดาน
ครับ
กับไม่เลือกเลือกไม่ลดสู้จนสุดตัว
ครับก็คือสู้แบบ hardcore นะครับ
แต่ตอนนี้เลือกลดก่อนนะเพราะว่าลบโพสต์ไปแล้วแต่คุณปิยบุตรแสงกนกกุลยุให้สู้
ครับ ใช่ครับ ครับยุให้สู้ครับก็คือจริงๆมีข้อเสนอที่ร้อนแรงก็คือตอนที่จัดทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้ยุบศาลรัฐธรรมนูญไปเลย
ครับ ยุบศาลรัฐธรรมนูญเลย
นะครับส่วน คำวินิจฉัยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเสียสมดุลฝ่ายนิติบัญญัติและตุลาการอันนี้นะครับที่นำไปสู่ข้อเสนอให้ยุบศาลนะครับ
อืม
เขาก็บอกว่าเนี่ยร่างแก้ไข112เนี่ยไม่ล้มล้างนะครับศาลต้องพิจารณาเฉพาะการแก้112และการหาเสียงเท่านั้นก้าวไกลไม่ได้มุ่งหาเสียงเฉพาะการแก้112นะไม่ได้ทำเรื่องเดียวนะครับ
อืม ทำหลายเรื่องแต่เขาเรื่องอื่นเขาไม่ได้บอกว่าผิดไงเขาบอกผิดเรื่องนี้อาจารย์นะก็ต้องไปนะแล้วก็
ใช่ครับ ครับ ฮะ ครับ
จริงๆอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยยุก้าวไกลตั้งแต่ยุ
ให้
บ
ยุบศาล
ศาลตั้งแต่ศาลสั่งให้ยุบอนาคตใหม่แล้ว
ใช่ครับ